วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นกันนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านญี่ปุ่น จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าหมู่บ้านญี่ปุ่นที่นี่จะมีอะไรที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นบ้างนะครับ
เข้ามาเดี๋ยวเราไปซื้อบัตร ค่าเข้าใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันก่อนเลย
ผู้ใหญ่100เหรอ เด็ก50
เข้ามาภายในจอดรถทางด้านขวามือนะครับ ถ้าเดินมาซื้อบัตรทางด้านซ้ายมือ 2 คนคนละ50 บาทรวมเป็น100
ค่ะ
บาทครับ
2 คน100 บาท คนละ50 บาท ฝั่งนี้จะเป็นที่เช่าชุด มาดูที่เช่าชุด
ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นนี้นะครับ มีให้เช่าชุดกิโมโนด้วยนะ ใครสนใจก็สามารถเช่ากิโมโนถ่ายรูปชิคๆได้นะครับ
ที่เช่าชุด
กี่บาท ไม่บอก
ไม่รู้ นี่ไง กิโมโน200
อ๋อ
แต่เราไปเดินดูข้างในกัน
มีแต่ต้นไม้ปลอม อันนั้นอาคารอีกอาคารหนึ่งเปล่า
ใช่ เขาจะบอกว่ามีให้ชม2อาคาร
เหรอ
ทางนี้
แล้วเราไปอาคารนี้ก่อนก็ได้
อาคารแรก
ในหมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ จะมีพื้นที่จัดแสดงอยู่ทั้งหมด2อาคารนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าอาคารแรกจะมีความน่าสนใจอะไรบ้างนะ ไปดูพร้อมกันเลย
ศูนย์ศึกษา ประวัติศาสตร์อยุธยา
น้องพนักงานต้อนรับด้านหน้าแต่งตัวได้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นจริงๆเลยนะครับ
ชั้นที่ 1 ค่ะ
เข้ามาภายในอาคารนะครับ อย่างแรกที่เราสัมผัสได้เลยครับ เย็นเย็น เย็นมากเลยครับ ข้างนอกร้อนร้อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง
บ้านญี่ปุ่น อันนี้เป็นประวัติของบ้านญี่ปุ่น เส้นทาง สันนิษฐานการเดินเรือปื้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 อ ดูไม่ออกเหมือนกัน
เห็นชี้ๆไอเราก็คิดว่าเข้าใจ
อันนี้มาดู ไอ้ ของเก่า เครื่องปั้นดินเผา
ในพื้นที่จัดแสดงนะครับถึงจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ใหญ่มากนักแต่ก็มีสิ่งละอันพละน้อยที่น่าสนใจเยอะแยะไปหมดเลยครับ
เครื่องหนัง เสื้อหนังถุงมือสมัยก่อน อันนี้ชุดเกราะใช่ไหมชุดเกราะซามูไร เนี่ย
ชุดเกราะซามูไรพอเห็นใกล้ๆแบบนี้โคตรเท่เลยนะครับผม
เกราะ พัด
ถ้าใครเคยดูการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ ฉากไหนที่มีโชกุนออกมาจะเห็นโชกุนถือพัดแบบนี้นะครับและถ้าไม่พอใจก็จะตีพัดกับมือป้าบ
น่าจะเป็นพัดสมัยก่อนนะ
เชมอนซัง ไปตามอิคุซังมาสิ ครับผม ประมาณนี้นะครับ
ดาบญี่ปุ่น
นี่เป็นตารางเทียบหัวฉากไง
ลำดับเหตุการณ์สำคัญ ทางประวัติศาสตร์
เดี๋ยวสรุปก่อนนะครับอาคารแรกจะเป็นอาคารที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ที่มีร่วมกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์เลยนะครับ
อันนี้เขาเรียกโคมญี่ปุ่น
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปอาคารที่2นะครับซึ่งระหว่างทางจะมีการตกแต่งให้ดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ
เสียงเขาอ่ะมันจะไม่เข้าไปที่วิดีโอนะ
นู่นเสาโทอิ เห็นไหมเสาโทอิ อันนี้อะไรนะป่าไผ่เหรอ <laughs> ป่าไผ่
อืมใช่
แต่ไปดูในอาคารก่อนแต่ค่อยมาเดินดูรอบนอกอีกทีหนึ่ง
ระหว่างทางไปที่อาคารที่2นะครับเดี๋ยวเรามาแวะดูการจัดสวนสไตล์ญี่ปุ่นกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทุกคนก่อนละกันการจัดสวนสไตล์ญี่ปุ่นก็คือ การจำลองสภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินะครับเอามาอยู่ในพื้นที่เล็กๆอย่างเช่นสวนหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะครับ
เหมือนที่ญี่ปุ่นไหม
คล้ายๆ
วัดเงินใช่ไหมที่เราไปที่เป็นสวนเยอะๆอะ
มันมีชินคากิกิกับสีเหลือง
วัดทองไม่ค่อยมีสวนแต่วัดเงินอะสวนเยอะ วัดเงินที่ญี่ปุ่น หมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยจะติดริมแม่น้ำ นู่นมองเห็นริมแม่น้ำตอนนี้น้ำเยอะเลย
เข้าไปดูที่ข้างใน
ใครมาเที่ยวที่นี่แล้วว่ามาดูสวนญี่ปุ่นนะครับ
ส่วนมากสวนญี่ปุ่นจะเป็นสวนหินใช่ไหม
อย่าทะลึ่งเดินไปตรงหินขาวๆนะครับเขาไม่ให้เดินนะมันจะเสียทัศนียภาพอ้าวคนนั้นเดินไปแล้ว
จะแบบเป็นหิน
เดี๋ยวเราออกไปเดินริมน้ำกันดีกว่าครับตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะ ช่วงที่ผมมาเป็นช่วงเดือนตุลานะครับกำลังเข้าหน้าฝนพอดีเลย
นี่สะพานแดงก็สะพานแดง
สะพานแดง
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นขึ้นมาทันที
ถ้าแดดไม่ร้อนนี่บรรยากาศดีมากนะถ้ามาช่วงเย็นๆนะ อยู่ริมแม่น้ำเลย
แม่น้ำที่เราเห็นด้านหน้านะครับเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะ หมู่บ้านญี่ปุ่นตั้งอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ
น้ำขึ้นนิดเดียวก็เก็บถึงแล้วนะเนี่ย
นิทรรศการยามาดะ นางามาสะ ออกยาเสนาพิมุขและเท้าทองกีบม้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ไปครับพวกเราตอนนี้ถึงอาคารที่2แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปตากแอร์กันก่อนเลยดีกว่า
ขั้นตอนการรับชม
อืม
ไปดูข้างในกัน เท้าทองกีบม้า กับตำนานของหวานตระกูลทอง
ใครเข้ามาที่อาคารนี้แล้วสงสัย เอ๊ะ ท้าวทองกีบม้าเป็นใครนะครับ ผมแนะนำเลยให้ไปดูละครบุพเพสันนิวาสนะครับ
ต้องไปดูบุพเพสันนิวาสใช่ไหม
ต้องกลับไปดู
อันนี้เป็นฉากกั้น
ที่เกาะจำลอง
ชุดเกาะจำลอง อ๋อนี่ ออกยาเสนาพิมุก
ออกญาเสนาพิมุกก็ตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับ เราไปหาดูกันได้นะ
อันนี้เศียรพระพุทธรูป อันนี้เป็นตู้ทำบุญ
ตู้บริจาค
ตู้บริจาคใช่ ที่ญี่ปุ่นถ้าใครจะก็จะหยอด ลงไปในตู้นี้ อันนี้ดูก่อน อันนี้อะไรดาบซามูไร
ข้างบนเป็นดาบ Ayutthaya ข้างล่างเป็นดาบซามูไร เขาเรียกว่าดาบคาตานะเนี่ย
มีน้องแมวด้วย
เราเดินชมครบทั้งสองอาคารแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบนอกกันดีกว่า
อันนี้ป่าไผ่ หมู่บ้านญี่ปุ่น แต่อยู่ประเทศไทย
เรากลับมาที่ป่าไผ่แล้วก็เสาโทอินะครับ เสาโทอิ3เสา
เขาเขียนคำอธิษฐานด้วย
ก็ป่าไผ่ก็จะมีเขียนคำอธิษฐานต่างๆ เอามาห้อยไว้
ถ้าเราไปญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเห็นเสาโทอิแสดงว่าด้านในจะเป็นศาลเจ้านะครับ
เจอเสาโทอิอีกแล้ว แต่เราเดินเข้าไปในเสาโทอิกัน
แต่ว่าถ้าเป็นวัดจะไม่มีเสาโทอินะครับ อย่างเช่นวัดเซนจูจิจะไม่มีเสาโทอินะครับ ลองสังเกตดู
พอเราผ่านเสาโทอิมาแล้วก็จะเจอศาลเจ้า ตรงนู้นก็เป็นตู้ทำบุญ ไหว้แล้ว
วิธีทำความเคารพศาลเจ้าแบบญี่ปุ่นนะครับ คือให้เราโยนเหรียญ5 เยนถึง10 เยนลงไป ตบมือ2ที แล้วก็โค้ง1ทีนะครับ พรีเซนเตอร์เราทำผิดนะครับ
จำไม่ได้แล้ว <laughs> ฟูริน ฟูรินคือสิ่งมงคลหรือเครื่องรางของญี่ปุ่น บางชิ้นนำมาประดับตกแต่งบ้านเรือนให้เกิดความสวยงาม หนึ่งในนั้นก็คือกระดิ่งลม
อ๋อนี่คือกระดิ่งลม
นี่ค่ะกระดิ่งลมหรือฟูริน
ตอนที่เราเดินผ่านนะครับ เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตลอดเวลาเลยนะครับ ของกระดิ่งลม แต่พอเราเดินมาใกล้ๆนะครับ ลมดันไม่พัดซะงั้น กระดิ่งลมก็เลยไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหมู่บ้านญี่ปุ่น พอให้เราหายคิดถึงประเทศญี่ปุ่นได้บ้างหรือยังครับ ตอนนี้ญี่ปุ่นใกล้เปิดประเทศแล้วนะครับ เตรียมตัวเที่ยวกันได้เลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ครับผม